การที่เรายอมรับความจริงตรงหน้านะ มันคือการฆ่าตัวเองแบบซ้ำๆซ้ำๆเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าวันเนี้ย เราสนความจริงตรงหน้า สมมติว่าเฮ้ย เราจนว่ะ เราไม่มีต้นทุน เราไม่มีความรู้ มันเท่ากับการเรายอมจำนนกับสิ่งที่เรามีอยู่ เรายอมแพ้กับ ข้อจำกัดที่เรามีอยู่ พอเรายอมแพ้ปุ๊บนะครับ ทุกอย่างจบเลย เราจะไม่มีไอเดียจะไม่มีความคิดหรือความพยายามที่จะ หาวิธีหาหนทางหรือว่า จะหากลยุทธ์ต่างๆ ที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยออกจากความจริงที่เราไม่ต้องการเนี่ย มันจนเนี่ยมันรู้สึกเฮ้ยมันยังไม่ดีขึ้น มันอยากเก่งกว่านี้ มันอยากประสบความสำเร็จแต่ว่า เราไม่เรายอมรับมันไปแล้ว พอเรายอมรับปุ๊บทุกอย่างจบเลย มันจะไม่มีการทำอะไรต่อจริงไหมครับ ถ้าเรายอมรับ จริงวะ เรามันจนทำไม่ได้หรอกเราไม่มีความรู้เราสู้เขาไม่ได้หรอก ไม่ทำดีกว่า <laughs> มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้นี่แต่ถ้าเราไม่ยอมรับมัน เราจะทำทุกวิถีทาง หาทุกวิธีการที่เราจะพยายามจะผลักดันให้ตัวเองอะทำจนสำเร็จ เราจะผลักดันให้ตัวเองออกจากจุดที่เราไม่ต้องการ ออกจากความจริงที่เราไม่โอเคเว้ยเราไม่โอเคกับความจริงข้อนี้ เราอยากได้อะไรที่มันดีกว่านะครับ